ไปดูแหล่งท่องเที่ยวอันซีนเมืองไทยนะคะ จะเที่ยวได้ในช่วงหน้าแล้งเท่านั้น อยู่ที่จังหวัดนครพนมชื่อว่าหาดแห่ค่ะ นี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ หาดแห่ที่เอ่ยกำลังพูดถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนกลางแม่น้ำโขง ในพื้นที่อำเภอน้ำก่ำอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการอนุญาตให้เปิดรับนักท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ ชาวบ้านก็ช่วยกันพลิกวิกฤตช่วงน้ำโขงลดนะคะ จนทำให้เห็นพื้นดินทราย
ครับ
ก็จัดทำซุ้มร้านค้าร้านอาหารให้บริการทั้งอาหารและเครื่องดื่ม รวมไปถึงอุปกรณ์เล่นน้ำต่างๆ
โอ้โห
เป็นไง คือมันได้ฉายาว่าเป็นทะเลอีสานเลย
แพยางก็มี อันนี้อะไรอ่ะ เจ็ตสกี
โอ
สกูตเตอร์อะไรครับ
้ หรือว่าท่านไม่อยากเล่นก็นั่งเอาขาแตะน้ำแบบนี้ ก็ชิลๆไปอีกแบบนะ
<laughs> โอ้โห นี่มีเต้นด้วยนะอ่า
เอ อ ก็รองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนตั้งแต่ช่วงนี้ยาวไปจนถึงช่วงสงกรานต์ค่ะ
ครับ
ซึ่งปีนี้น้ำโขงลดเร็วกว่าปีก่อนๆ แล้วก็สีน้ำก็มีสีสันสวยงามคล้ายกับน้ำทะเล ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาพักผ่อนใช้เวลากับครอบครัวเป็นจำนวนมาก
ครับ
ก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะ หลังจากซบเซาเพราะพิษโควิด สิบเก้า มานาน ตอนนี้มีรายได้แต่ละวันไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะ
ครับ
ส่วนมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคบอกว่าบอกเลยค่ะว่ายังเคร่งครัดอยู่
อ๋อก็เข้าไปต้องเซ็นชื่อก่อนวัดอุณหภูมินะฮะ
นี่มีเซ็นชื่อวัดอุณหภูมิซักประวัติก่อนสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
โอ้โห ก็นี่นะก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีน้องเอ๋ยนะ
ใช
ก็ตอน่นี้คนในพื้นที่เศรษฐกิจก็จะได้กระเตื้องขึ้นนะฮะอ่ะ
ชิลๆนะ ใช่
ใครว่างก็ไปเที่ยวด้วยนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ